HOT ISSUE รู้นี่ยัง Blade เอ็ม ซี ยู สะดุดอีกแล้ว นักเขียนบทประท้วงกระทบฮอลลีวูดอย่างไร HOT ISSUE รู้นี่ยัง กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปจนได้นะครับ เมื่อ ดับเบิลยู จี เอ หรือว่าสมาคมนักเขียนบทอเมริกาประกาศ strike หยุดงานพร้อมกันหมดครับ เพราะตกลงกับตัวแทนของกลุ่มผู้สร้างไม่ได้ครับ เรื่องสัญญาฉบับใหม่ทำให้ตอนนี้ทั้งซีรีส์ทั้งหนังรวมไปถึงรายการโทรทัศน์ในอเมริกาต้องหยุดชะงักลงพร้อมๆกันทันทีครับ โดยถ้ายังตกลงกันไม่ได้แบบนี้นะครับ โปรเจกต์ต่างๆก็จะไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ครับ เพราะนักเขียนบทค่อนข้างจะรวมตัวกันได้อย่างเหนียวแน่น และตัดสินใจไม่ยอมทำงานใดๆในช่วงระยะเวลานี้ครับ ไออย่างแรกที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับก็คือรายการโทรทัศน์ไอพวกทอล์กโชว์เดลี่โชว์รายการรายวันทั้งหลายครับที่ต้องหยุดออกอากาศทันทีโดยหลายรายการตัดสินใจเอาเทปเก่ามาฉายใหม่เป็น rerun ครับเช่นเดียวกันกับซีรีส์หลายๆเรื่องนะครับที่เริ่มมีการทยอยประกาศเลื่อนฉายซีซั่นใหม่ไปก่อนครับสำหรับวงการภาพยนตร์เองนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับแต่อาจจะยังไม่เห็นผลทันตานักครับเพราะหนังที่กำลังทำงานส่วนใหญ่อยู่ในช่วง production ช่วงนี้เนี่ยเป็นงานที่เขียนบททำงานกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่หนังที่กำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาของการ pre-production หรือว่าเตรียมการสร้างเนี่ยต้องบอกว่าได้รับผลกระทบไปเต็มๆเช่นเดียวกันครับที่ประกาศหยุดทำงานไปแล้วนะครับอย่างเป็นทางการก็คือ Blade ของ Marvel Cinematic Universe ครับหนังที่ต้องบอกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ้ำซวยซากจริงๆครับตั้งแต่มีการเปลี่ยนตัวผู้กำกับเปลี่ยนตัวคนเขียนบทแล้วก็มีการแก้บทแก้ไปแก้มาหลายต่อหลายรอบครับโดยก่อนหน้านี้ Blade เพิ่งจะได้คนเขียนบทคนใหม่มาไม่นานครับนั่นก็คืออดีตคนเขียนบท True Detective ที่จะเข้ามาเขียนบทในช่วงสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่อง Blade เรียกว่าได้มาไม่กี่วันทาง ดับเบิลยู จี เอ ก็มีการประกาศ strike ทันทีครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าหนังที่จะมีปัญหาคือหนังที่อยู่ในกระบวนการของการ pre-production ที่อยู่ในช่วงของการเขียนบทเท่านั้นนะครับหนังที่เขียนบทไปแล้วแล้วกำลังเตรียมการถ่ายทำก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt Gladiator ภาคที่สอง Superman Legacy ของเจมส์กัน Beetlejuice ภาคสองของทิมเบอร์ตันไปจนถึงการ์ตูนอย่าง Sonic the Hedgehog ภาคที่สามครับหลายเรื่องเนี่ยยังอยู่ในระหว่างของการเขียนบทในขณะที่บางเรื่องเขียนบทเสร็จไปแล้วครับแต่ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามนะครับทั้งหมดได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทั่วตาครับเพราะการ strike ของ ดับเบิลยู จี เอ หมายความว่าบทภาพยนตร์ของหนังที่แม้กระทั่งจะเขียนเสร็จไปแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขหรือว่าเขียน draft ใหม่ขึ้นมาได้อีกแล้วครับหรือกระทั่งงานที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Captain America New World Order ของ Marvel Cinematic Universe หนัง Bad Boy ภาคที่สี่หรือว่า Ghostbuster ภาคที่สี่ครับเหตุผลเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าหนังจะเขียนบทไปแล้วแล้วกำลังอยู่ในช่วงของการลงมือถ่ายทำเนี่ยหนังฮอลลีวูดส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มีการแก้ไขบทระหว่างถ่ายทำหรือว่าที่เขาเรียกกันเป็นภาษาทางการว่า on-set writing ครับโดยตามระบบการทำงานเนี่ยหนังแต่ละเรื่องจะมีนักเขียนบทประจำอยู่ที่กองถ่ายเพื่อทำหน้าที่ on-set writing ที่ว่านี้เลยครับดังนั้นการประท้วงที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้หนังเหล่านี้ ไม่สามารถแก้ไขการเขียนบทระหว่างการทำงานได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าพูดถึงหนังฮอลลีวูดเรื่องของการถ่ายซ่อมถ่ายเสริมเพิ่มเติมฉากต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทำกันอยู่เป็นปกติครับ แต่ตอนนี้เมื่อเขียนบทขึ้นมาใหม่ไม่ได้ การถ่ายซ่อมก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เช่นเดียวกันครับ โดยถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของการ strike แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันคือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงประมาณปีประมาณ สองพันเจ็ด หรือประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วครับ ที่เคยมีการประท้วงใหญ่ของ ดับเบิลยู จี เอ แบบนี้เหมือนกันครับ ซึ่งณเวลานั้นหนังบางเรื่องสุดท้ายต้องเลื่อนฉายครับ บางเรื่องตัดสินใจพักการพัฒนาไปชั่วคราวเลยครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพบว่ามีผู้สร้างหลาย ๆ ทีมนะครับ พยายามจะเร่งเขียนบทให้เสร็จก่อนที่จะมีการ strike เกิดขึ้นครับ โดยหนัง สอง เรื่องที่ทราบกันอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นผลผลิตของความเร่งรีบก็คือ Transformer Revenge of the Fallen ครับ แล้วก็ James Bond Quantum of Solace ที่แฟน ๆ แทบจะยกให้เป็นหนังที่แย่ที่สุดของแฟรนไชส์ทั้งสองแฟรนไชส์ครับ ดังนั้นเราต้องมารอลุ้นต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วการ strike รอบนี้จะจบลงเมื่อไหร่ย้อนความนิดเดียวครับ ไอปี สองพันเจ็ด เนี่ย strike กันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย วันนะครับ แล้วสุดท้ายถ้า strike นานขนาดนั้นกับปัจจุบันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อหนังขนาดไหน ท้ายที่สุดคงต้องย้อนกลับไปถามคนดูอย่างเราๆครับว่าในฐานะคนดูหนัง คนรักหนัง เราควรจะวางใจอยู่ในฝั่งใคร เพราะถ้าเราวางใจอยู่ในฝั่งของคนเขียนบท มันต้องยุติธรรม มันต้องแฟร์กับคนทำงาน มันต้องยุติธรรม มันต้องแฟร์กับคนสร้างสรรค์ผลงานอย่างคนเขียนบท ถ้า strike ต่อไปแบบนี้ไอ้หนังมาเวลภาคต่อซีรีส์มาเวลซีรีส์ต่างๆที่เราดูภาคต่ออยู่เนี่ยอาจจะต้องรอกันแบบแทบจะไม่รู้กำหนดฉายเลยครับในขณะที่หรือว่าเราควรจะยืนอยู่ฝั่งของสตูดิโอทาง ดับเบิลยู จี เอ ควรจะประนีประนอมกว่านี้ก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อให้ทุกคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขคิดเห็นแบบไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับวันนี้ผมจีนวิเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.